สยามร่ำให้ทั่วล่าอาดูร พระคุณแม่หลวงค้ำคูณปกเกล้า เสด็จสู่สวรรค์จำรูนพิมานทิพย์ น้อมส่งเสด็จนภาห้วง สู่ฟ้านิรันดร์สมัย ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทบุรพาทัศน์ 1999 จำกัด
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stock News Update ช่วง Pre-Open Report นะคะ วันนี้พบกันวันพฤหัสบดี 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 อยู่กับดิฉัน อารียานันท์ สัทธรรมสกุลค่ะ เข้าสู่วันทำการวันสุดท้ายของสัปดาห์ในสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ก่อนที่จะหยุดยาวต่อเนื่อง เนื่องในวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2568 ค่ะ ก็เช่นเคยนะคะ เช้านี้ไปตรวจสอบดูภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศกันก่อนค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ตลาดหุ้นของยุโรปก็ปิดปรับตัวในทิศทางสลับกันทั้งในแดนบวกและแดนลบ โดยได้รับแรงหนุนจากหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี ที่ช่วยชดเชยการปรับตัวลงแรงของหุ้นกลุ่มการเงินค่ะ ขณะที่หุ้น Inditex ก็ปรับตัวขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบเกือบ 1 ปี หลังรายงานยอดขายช่วงฤดูหนาวที่แข็งแกร่งนะคะ ก็ส่งผลให้ดัชนี DAX ตลาดหุ้นเยอรมันปิดปรับตัวลดลง 0.07% ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศส ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.16% และดัชนีฟุตซี่100 ตลาดหุ้นลอนดอน ปิดปรับตัวลดลง 0.1% ค่ะ ขณะที่ความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นนิวยอร์กนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาดัชนีหลักทั้ง 3 ดัชนีปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น เนื่องจากข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอของสหรัฐ รวมถึงตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนทำให้นักลงทุนมีความเชื่อมั่นมากขึ้นนะคะว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมช่วงสัปดาห์หน้าค่ะโดยดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.86% ดัชนี S&P 500 ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.3% และดัชนี NASDAQ ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.17% ค่ะ จากภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะ ไปอัปเดตกันต่อที่ความเคลื่อนไหวของตลาด commodity ค่ะ โดยราคาน้ำมันดิบดูไบนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.27% ขึ้นมาปิดที่ระดับ 62.31 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ ขณะที่ราคาถ่านหินนิวคาสเซิลนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาราคาปิดปรับตัวลดลง 0.28% ปิดที่ระดับ 108.5 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันค่ะ ส่วนค่าการกลั่นนะคะ ราคาปิดปรับตัวลดลง 18.1% ก็ลงมาปิดที่ระดับ 4.57 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ ไปดูสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำกันบ้างนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาราคาทองคำในตลาดสโคเมกก็ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 11.7 ดอลลาร์ หรือว่า 0.28% ขึ้นมาปิดที่ 4,232.5 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ โดยราคาทองปรับเพิ่มขึ้นหลังมีรายงานนะคะว่าการจ้างงานของภาคเอกชนสหรัฐ ปรับตัวลงสวนทางกับการคาดการณ์นั่นก็ทำให้นักลงทุนมีความเชื่อมั่นมากขึ้นนะคะว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมช่วงสัปดาห์หน้าค่ะ ส่วนค่าเงินบาทไทยนะคะเช้านี้เปิดตลาดอยู่ที่ 31 บาท 88 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐ ก็แข็งค่าจากราคาปิดตลาดเมื่อวานนี้นะคะที่ 31 บาท 92 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ คุณผู้ชมที่ลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลโดยเฉพาะกับเหรียญบิตคอยน์นะคะสำรวจดูราคาบิตคอยน์เช้านี้ค่ะอยู่ที่ 2,968,285 บาท ซึ่งใน 24 ชั่วโมง ปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.3% ค่ะ อัปเดตภาพรวมตลาดทั่วโลกกันไปแล้วนะคะ กลับมาดูสรุปภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นไทยบ้านเรากันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้กลางสัปดาห์ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็พลิกกลับมาปิดในแดนลบค่ะ โดยดัชนีปิดที่ระดับ 1,274.82 จุดนะคะ ติดลบไป 2.76 จุด หรือว่า 0.22% ขณะที่มูลค่าการซื้อขายเมื่อวานนี้อยู่ที่ 36,323 ล้าน960,000 บาทค่ะ โดย 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะคะ อันดับที่ 1 AOT ค่ะ บวกขึ้นมา 2 บาท 25 สตางค์หรือว่า 4.97% ขึ้นมาปิดที่ระดับ 47 บาท 50 สตางค์ มูลค่าการซื้อขาย 4,072 ล้านบาท อันดับที่ 2 BBL นะคะ ปิดตลาดที่ 165 บาท 50 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้น 3 บาท 50 สตางค์หรือว่า 2.16% มูลค่าการซื้อขาย 2,613 ล้านบาท ตามมาด้วยอันดับที่ 3 SCB นะคะ บวกขึ้นมา 2 บาท หรือว่า 1.52% ขึ้นมาปิดที่ 133 บาท 50 สตางค์ มูลค่าการซื้อขาย 2,127 ล้านบาท อันดับที่ 4 KBank ค่ะ บวกขึ้นมา 1 บาท หรือว่า 0.53% ก็ปิดตลาดที่ 191 บาท มูลค่าการซื้อขาย 1,817 ล้านบาท และอันดับที่ 5 Gulf นะคะ ปิดตลาดที่ 39 บาท 75 สตางค์ ปรับลดลง 1 บาท หรือว่า 2.45% มูลค่าการซื้อขายกว่า 1,764 ล้านบาทค่ะ ไปดูปริมาณการซื้อขายรายกลุ่มนักลงทุนกันบ้างนะคะเมื่อวานนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดในแดนลบมาจากการขายของนักลงทุนในประเทศค่ะขายสุทธิ 624,830,000 บาทส่วนนักลงทุนต่างประเทศนะคะก็ซื้อสุทธิ 228,700,000 บาทสถาบันในประเทศก็ซื้อสุทธิเช่นเดียวกันค่ะ 224,300,000 บาทและบัญชีบริษัทหลักทรัพย์ก็ซื้อสุทธิด้วยนะคะ 171,830,000 บาทค่ะ ส่วนการซื้อขายผ่านโปรแกรมเทรดดิ้งนะคะพบว่าเมื่อวานนี้มีมูลค่าซื้อกว่า 16,922 ล้านบาทมูลค่าขายกว่า 16,802 ล้านบาทเท่ากับซื้อสุทธิ 119,700,000 บาทคิดเป็นสัดส่วน 46.08% ของปริมาณการซื้อขายทั้งตลาดค่ะ และถ้าเราไปแยกย่อยดูรายหุ้นที่ใช้โปรแกรมเทรดดิ้งซื้อขายสูงสุดเมื่อวานนี้มีเพียง1อันดับเท่านั้นนะคะก็ได้แก่หุ้น Mr. DIY ค่ะ ภาพรวมตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะคะดัชนีแกว่งตัว sideway ก็มีแรงเก็งกำไรเข้ามาในหุ้น AOT จากที่มีความชัดเจนเรื่องของการปรับแก้ไขสัญญา Duty Free นะคะกับกลุ่ม King Power แล้วก็ยังมีหุ้นกลุ่มแบงก์ด้วยซึ่งก็สามารถที่จะถือข้ามปีไปได้จนถึงช่วงต้นปีหน้าค่ะเพื่อรอการประกาศเรื่องของการจ่ายเงินปันผลนะคะส่วนทิศทางแนวโน้มการลงทุนวันนี้วันทำการวันสุดท้ายของสัปดาห์นักวิเคราะห์ก็คาดการณ์นะคะว่าดัชนีนั้นจะแกว่งตัว sideway ในกรอบแนวรับ 1,260 จุดส่วนแนวต้านนั้นอยู่ที่ 1,285 จุดค่ะ มาถึงช่วงนี้นะคะมาดูหุ้นเด่นประเด็นข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้กันค่ะกบร.เคาะ PSC พุ่ง 1,120 บาท AOT รายได้เพิ่มหมื่นล้านบอร์ดไฟเขียวแก้สัญญาดิวตี้ฟรีราคาเป้าหมายกระฉูด 52 ถึง 55 บาท AOT รับข่าวดี2เด้งขึ้น PSC ปิดดีลดิวตี้ฟรีดันรายได้พุ่งแรงรอบใหม่หลังคณะกรรมการการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือกบร.ไฟเขียวปรับขึ้นค่า PSC เที่ยวบินระหว่างประเทศจาก730 บาทเป็น 1,120 บาทหนุนรายได้เพิ่ม 10,000 ล้านบาทต่อปีขณะเดียวกันดีลดิวตี้ฟรีกับ King Power จบสวยดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ปวีณาจริยติติพงศ์ผู้อำนวยการใหญ่ AOT ลั่นดันไทยศูนย์กลางการบินภูมิภาคภายใน 2-3 ปีข้างหน้าส่วนนักวิเคราะห์ประเมิน PSC เพิ่มเกิน 300 บาท อัพไซด์ราคาเป้าหมายพุ่ง 12 บาท 68 สตางค์ผนวกดีลดิวตี้ฟรีใหม่ช่วยเพิ่มกำไรอีก 20% ทำให้หลายสำนักรีบปรับราคาเป้าหมาย AOT ขึ้นต่อ 52 บาทถึง 55 บาทปปง.ยึดทรัพย์หมื่นล้านเฉินจื้อกกอ่านเบนสมิธปปง.เดินหน้าปฏิบัติการเชิงรุกทลาย 5 คดีเฉินจื้อปรินซ์โฮเทลกรุ๊ปก๊กอ่านเบนสมิธเครือข่ายองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติขบวนการสแกมเมอร์สั่งยึดและอายัดทรัพย์สินกว่า 165 ล้านบาท พบทั้งเงินสด หุ้น รถยนต์หรู และอสังหาริมทรัพย์ ฝากกลต.รับลูกขยายผลเพื่อดำเนินการตามกฎหมาย ส่วนธนาคารแห่งประเทศไทยเดินหน้ายกระดับการติดตามธุรกรรมที่พึงระวัง ร่วมกับแบงก์พาณิชย์ หุ้นแบงก์รับผลบวกที่ซ่าเหตุปันผลยิวสูงเกิน 6% บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีมองแรงซื้อจากต่างชาติหนุนตลาดจากความคาดหวังมาตรการที่ซ่าหนุนลงทุนหุ้นปันผลระยะยาวชูกลุ่มแบงก์โดดเด่นสุดพ่วงเก็งกำไรเฟดลดดอกเบี้ย 10 ธันวาคมนี้ขณะเฟโก้ระบุหุ้นแบงก์เป็นกลุ่มที่นักลงทุนให้ความสนใจมากที่สุดด้านพยงศรีวณิชประธานสมาคมธนาคารไทยเผยธนาคารแห่งประเทศไทยสั่งแบงก์ทำ stress test เข้มหลังน้ำท่วมหาดใหญ่ BCH CHG RJH รับข่าวดีครม.อัพเงินเข้ากองทุนสปส. 3 หุ้นโรงพยาบาล BCH CHG และ RJH รับผลประโยชน์มากที่สุดหลังที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างกฎกระทรวงปรับเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำขั้นสูงที่ใช้คำนวณเงินสมทบกองทุนประกันสังคมหนุนเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลเพิ่มขึ้นขณะโบรกเชซื้อ BCH เป้าราคา 11.70 บาท แนะนำถือหุ้น CHG เป้าราคา 1.62 บาท และ RJH เป้าราคา 14.40 บาท สามารถรุกพลังงานฮุบงานใหญ่ 3,200 ล้าน สามารถรุกหนักธุรกิจพลังงานล่าสุดเทด้าบริษัทลูกคว้างานใหญ่ก่อสร้างสถานีไฟฟ้าแรงสูงรวมกว่า 3,200 ล้านบาทดัน backlog กลุ่มสามารถพุ่ง 17,500 ล้านบาทและดันรายได้สามารถเติบโตต่อเนื่องด้านนักวิเคราะห์ให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ย 8 บาท 4 สตางค์กำไรปี 69 คาดเติบโต 13% รายละเอียดของข่าวทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมรอติดตามได้ในรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดรายการถัดไปค่ะแล้วก็วันนี้ไม่อยากให้พลาดจริงๆนะคะจะพาไปทำความรู้จักกับหุ้นใหม่เตรียมเข้ามาทำการซื้อขายในตลาด mai เดือนธันวาคมนี้ค่ะนั่นก็คือในส่วนของบริษัท NTF Intergroup ประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือหุ้น NTF นะคะซึ่งก็ทำธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับการส่งออกผลไม้พรีเมียมไปยังต่างประเทศค่ะวันนี้ทางคุณวิชัยศิระมานะกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ NTF จะมาให้ข้อมูลเชิงลึกนะคะถึงธุรกิจและก็ผลประกอบการของบริษัทด้วยเพื่อไว้เป็นข้อมูลสำคัญสำหรับการตัดสินใจลงทุนหลังจากนี้นั่นเองค่ะก็รอติดตามได้นะคะในรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดรายการถัดไปทาง YouTube ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ 9:15 น.เป็นต้นไปนะคะส่วนช่วงนี้ค่ะหมดเวลาของรายการ Stock News Update ช่วง Pre-Open Report แล้วนะคะดิฉันพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ตึงหูดิ
งานหัตถศิลป์ ประณีตศิลป์ อันงดงามวิจิตรบรรจงที่ปรากฏเบื้องหน้า ล้วนเป็นงานศิลปะชั้นสูงของแผ่นดิน เป็นที่กล่าวขานทั้งในหมู่ชาวต่างชาติและคนไทยที่ได้เข้าชมพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดิน ภายในพระที่นั่งอนันตสมาคม จากงานชิ้นเล็กสู่งานชิ้นใหญ่หนึ่งคนทำหรือหลายคนสร้าง ไม่ว่าจะเป็นการรังสรรค์ลวดลาย การลงยาถม การตอก ปัก สลักแซม ความเชี่ยวชาญและความชำนาญทำให้ผลงานที่ได้สรรสร้างทุกชิ้น ของช่างศิลปาชีพ สถาบันสิริกิติ์สวนจิตรลดา มีความกลมกลืน ละเอียด งดงามอ่อนช้อย ประหนึ่งคนเดียวทำ สำคัญคือได้บอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ขนบธรรมเนียมประเพณี และศิลปะวัฒนธรรม อันทรงคุณค่า และเป็นสมบัติของแผ่นดิน เช่น ตรีพิธภัณฑ์บุษบก สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติใน3โอกาสมหามงคลสำคัญ เรือพระที่นั่งจำลอง ผ้าปักไหมน้อยเรื่องอีเหนา ฉากจำหลักไม้เรื่องในวรรณคดี และห้องปีกแมลงทับ ตกแต่งด้วยแผ่นสารย่านลิเภา สอดเส้นเงิน เส้นทอง และนาค ประดับตราสัญลักษณ์ ปีมหามงคล โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรือนยอดบรมมังคลานุสรณี มียอดทรงปราสาท9ยอด มากที่สุดในประวัติศาสตร์ งานสถาปัตยกรรมกรุงรัตนโกสินทร์ สร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 70 ปี และจะทรงเจริญพระชนมพรรษา 90 พรรษา ในปี 2560 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 พระบรมวงศานุวงศ์ทรงเจริญพระชนมายุและทรงเจริญพระชนษา 5 รอบ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถรับสั่งว่าคนที่เขามาดูงานในพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะคะเขาจะรู้จักเลยว่าเราคนไทยเป็นยังไงประเทศไทยเป็นยังไงนิสัยใจคอคนเป็นยังไงพระองค์ท่านรับสั่งว่าดูจากงานศิลปะเหล่านี้มันก็จะสะท้อนบอกตัวตนของเราแล้วงานศิลปะเหล่านี้ก็จะบอกว่าเราที่มีที่มาที่ไป เราเนี่ยสามารถยืนเคียงบ่าเคียงไหล่ชาติอื่นได้ลูกหลานเราจะได้มีความภูมิใจในแผ่นดินค่ะ
ทุกแห่งทุกหนบนผืนแผ่นดินไทยที่รอยพระบาทได้ประทับลงทรงขจัดทุกยากนำความผาสุกและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มิได้ทรงคำนึงประโยชน์สุขส่วนพระองค์จวบจนวันนี้เกิดเป็นผลสำเร็จแก่พระสงฆ์นิกรของพระองค์และแผ่นดินไทยอย่างแท้จริง ดังบทร้อยกรองศิลป์แผ่นดิน ลางทีก็แล้งร้อนให้รอหายกับสายฝน ลางทีอุทกท้นกระทั่งท่วมทั่วผืนนา ลางทีพายุร้ายก็กล้ำกลายกระหน่ำมา ลางทีก็ข้าวกล้าถูกหนูหนอนออกบ่อนเบียน ชาวนาก็เช่นนี้กี่ร้อยปีไม่เคยเปลี่ยน ความจนจึงวนเวียนเป็นเพื่อนคู่อยู่เคียงกาย จวบมีพระแม่เจ้าจึงเหือดเศร้าและโศกหาย ทุกร้อนก็ผ่อนคลายเหมือนน้ำซับให้เย็นสวง ทรงสอนให้รู้ค่าของชาวนาว่าใหญ่หลวง ปลูกเลี้ยงโลกทั้งปวงเป็นงานเหนื่อยและหนักแรง ทรงเป็นกำลังใจเสด็จไปทุกหนแห่ง ชาวนาที่ล่มแล้งพระทรงรับมาร่ำเรียน จับมือที่แข็งกร้านมาลองงานละเอียดเนียน เส้นลายทุกลายเขียนจนอ่อนโค้งกว่าเส้นเขียว กี่เดือนและกี่ปีกว่าแท่งเหล็กจะบางเรียวใยไหมจะยึดเกี่ยวเป็นกลุ่มแพรที่แพรวพราย งานนั้นในวันนี้สำเร็จมีออกมากมาย กี่หมื่นชีวิตหมายจะไกลจากความยากจน อีกเริ่มอรุณศิลป์สว่างเบื้องท้องฟ้าบน ที่ฟุบแทบสุธาดลก็ฟื้นชีพมาชื่นบานสมที่อุทิศองค์อุทิศทรัพย์มหาศาล เสกจินตนาการจนกำเนิดศิลป์แผ่นดิน คนใดที่ได้ดูก็จะรู้ประจักษ์สิ้น ว่าเพชรจากผืนดินพระทรงสร้างมาอย่างไร
ข่าวหุ้นTV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน